นะครับ ต่อ เดี๋ยวพาเดินชมร้านครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดี FC ก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ เซียงกงสระบุรีครับ เกียร์กระไรพี่น้อง ดูเครื่องครับ นี่36วัน
AO9 ครับ
เครื่องอาบเลย
นั่นแหละย่างขึ้นสนิมเด้
เครื่องสวยๆครับ ถังลม
E A
กิกเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวมุง
ไม่น้อยๆนะเกี่ยวมัน
เครื่องฮิโน่ เอ เครื่องแน่นกิ๊กเลยครับ ตัวนี้มันเครื่องจากแรงมาไอ้บอม
3C ครับ
3C แล้วเนาะ
ครับผม AO9
หัวคัดซีบ่มีเด้อ หัวไปเบิ่งหัวคัดซีไป เสียเผาครับ
ข้ามเลยไม่เย็นได้ป่ะ
โอ้ กินของเขาดีกว่า
ถ้ามัน
เสือเผา10น็อตครับ
ขี่กระตือครับ
โอ้นั่นละพี่น้องเอ้ยที่อยากได้ ใหญ่ๆนะครับ ZF ครับ ไอ้ ZM เฮ้ยเนาะ นี่ของอิสุเนาะ แนบ ท่อน เขากลาง นี่ครับ ถ้าบ่ ไปถึงไอ้ ของหน่อยเนาะ อยู่สระบุรีก็มีครับ
มีอยู่ข้างหน้าเลย
ส่วนนี้เพิ่นได้สั่งกิโล
โอ้ย
นี่ เป็นแหนบครับ
มันจะเอากิโลป่ะ
มาเร็วเค็มเร็วครับ มาฮอดปุ๊บเอาแล้วก็ ตีตัวกลับบ้านเลยครับ อยู่โดนมาเลยครับ เพราะช่วงนี้มันยุคโควิดเนาะ โอ้กระจังตัวนี้เท่าไหร่เนาะผม โอเฟีย
ยำเลยเดี๋ยวผมเจ้า
อยากได้แต่กระจังตัวนี้ครับ ใส่ล็อกกี้ครับ เด็ดสุดเลยครับ
เรามักแมนเดือนเนี่ย
นี่ละตัวที่ต้องการนะ งามไม่เลียว เอ๊ะมันใส่กับไอ้นี่ได้พอดีไหมหน้าตัวนี้ได้พอดีไหม
ตามไปปัดเด้อ
หน้านี้เนาะ
ครับผมต้องไปปัด
มีซองไว้ปัดเนาะ แม่นอยู่หรอก
ไฟมันมีชั่วบอกที่
ไปโอ้กลับบ้านเนาะ ยางอ้อมแล้ว
อยู่ไม่เราก็
อยู่โดนมาเลยครับ เกิดกิเลสครับ หัว F700 สวยๆครับ ชุดเลทเต็มครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวลาก่อนครับ กลับบ้านก่อน ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะด้วยครับ ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วน วันนี้มาเซียงกงสระบุรีครับ ได้ของแล้วกลับเลยครับ เพราะว่า มันเป็นโควิดเนาะ บ่อยากอยู่โดน เช็คของกันครับ นี่ครับ มีตัวจาม ตัวปั่น
ครับผม
ฟรี
เนาะสียังบ่นั่นไหมผมก็ที่ปากแหวตัวนี้ไหม น้อยสีอย่างนี้อยู่
ก็
ครับ เอาไปขัดจังไรก็ได้นะครับนะ
ก็ให้สนใจเลยดิ
ลงห้องตายเลย
โอ้ย
สนิมเลย
ประหลัด ใส่115ก่อนแล้วไป
สวยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ